สวัสดีค่ะ พบกับช่องสาวโบสายลุยนะคะ วันนี้นะคะ โบก็มารับน้ำอ้อยคั้นสดใหม่นะคะ โบก็เรียกเจ้าของแบรนด์ว่าย่ากับปู่นะคะ เนื่องจากเป็นน้องสาวของแม่เนอะ ก็คือแม่ย่าโบนะเนาะ พี่น้องเนาะ ก็ใช่ว่าแนวใด แล้วก็ย่าคือกันละละ <laughs> นะคะ ก็ระหว่างที่เรารอน้ำอ้อยนะคะ พี่น้องจ๋า เราก็จะมาแกะสติกเกอร์นะคะ ใส่ขวดน้ำ ขวดขนาดนี้ 10 บาทนะคะ พี่น้องนะคะ โบก็รับออเดอร์ไป 3 โหลนะคะ นี่นะคะ พี่น้องคะ เนี่ย ทำคั้นสดใหม่ทุกวันนะคะ ก็สามารถทักแชทได้นะคะ แล้วก็หรือว่าใครอยากได้ไปทำโรงทานนะคะ ก็สามารถติดต่อได้นะจ๊ะ ตอนนี้กะพนักงานคั้นน้ำกะคั้นบ่ทันนะคะ พี่น้องค่ะ เนื่องจากว่าหนึ่ง หน้าร้อนนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวสิ อันนี้ให้เบิ่งนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราปิดร้าน 1 วันนะคะ วันนี้ อากาศมันหน้าร้อนนะคะ พี่น้อง น้ำมันก็เลยขายดีนะคะ ขายดีเป็นพิเศษนะคะ พี่น้องค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ โบก็มารับจ็อบ <laughs> ติดแกะสติกเกอร์ติดขวดให้ย่านะคะ เนื่องจากว่าโบปิดร้านนะคะ วันนี้ 1 วันเนาะ ก็ไปเที่ยวนะ ไปเที่ยวเล่นน้ำนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวก็จะมีคลิปให้ลงให้ดูนะคะ ก็น่าจะลงแล้วแหละ ถ้าได้ดูคลิปนี้เนาะ เนื่องจากว่าร้านน้ำขายดีนะคะ ใครสนใจทักได้นะพี่น้อง ก็ร้านเสริมสวยนะคะ โบก็นั่งอยู่ในร้านเสริมสวยเนาะ ทำไมแสงมันยอแสงแกเนาะ จังซี่เนี่ย สักคือ เดี๋ยวหาอะไรเนิ้งก่อนนะคะ เนื่องจากว่าเราไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะคะ เราก็จะเนิ้งไว้จังจี้ ขอตั้งกล้องจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในร้านเสริมสวยนะคะ เปิดแอร์เย็นฉ่ำๆเลยพี่น้อง พิษโควิดนะคะ พิษโควิด-19 นะคะ ทำให้เราได้เปิดร้านขายน้ำอ้อยคั้นสดนะคะ สดใหม่ทุกวันจริงๆค่ะ ร้านขายของชำหรือว่าร้านค้าที่จะสั่งนะคะ สั่งไปขายในร้านเนาะ เราก็ขายในราคาส่งก็มีนะคะ ตอนนี้เราก็มาช่วยนะคะ มาช่วยแกะสติกเกอร์นะคะ เนื่องจากว่าร้านเราก็ไม่ได้เปิดนะคะ วันนี้มารับออเดอร์นะคะ พรุ่งนี้เปิดนะคะ เป็นวันอาทิตย์เนาะ วันอาทิตย์วันที่ ไงอุ้ยวะ วันที่ 7 นะคะ สดใหม่ทุกวันค่ะ โอ้ยเนาะ อ้อยก็สดใหม่นะคะ อ้อยไปรับเองนะคะ อ้อยเพิ่นไปรับเองนะพี่น้อง เพิ่นไปรับอยู่ลำดวนนะคะ ไปเอามาจากสวนสดๆเลยค่ะ แล้วก็มาคั่นนะคะ คั่นสดๆนะคะ ก็ส่วนมากตอนนี้ออเดอร์ก็คือมาจากร้านค้านะคะ แล้วก็โบนะคะ เป็นร้านน้ำเนาะ ออเดอร์ ในหมู่บ้านก็มีค่ะ ในหมู่บ้าน ก็ใครสนใจติดต่อได้นะพี่น้องนะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปขายของนะคะ <laughs> คลิปขายของล้วนๆนะคะ ต่อไปอาจแล้ว คลิปขายของล้วนๆนะพี่น้อง อย่าพึ่งรำคาญนะคะ อย่าพึ่งอันนี้กันนะคะ อัน แต่กี้เราก็บ่คิดหรอกนะคะ พี่น้องว่าสิได้มาขายแนวนี้ ย้อนโควิดนะคะ เฮ็ดให้หนึ่ง รถตู้กะแล่นบ่ได้นะคะ เพราะว่าโควิดเนาะ ต่างชาติก็ขึ้นมาประเทศเราไม่ได้นะคะ เราก็เลยไม่มีรายได้เนาะ กะโบก็บ่คิดคือกันค่ะ ว่าโบสิมาขายน้ำนะคะ พี่น้อง กะย้อนว่าอยู่บ้านซื่อๆนะคะ เฮาก็ต้องหารายได้ให้เจ้าของ บ่ต้องแบบพึ่งพาผัวนะคะ มีงานทำดีกว่าไม่มีงานทำนะคะ พี่น้องค่ะ มีงานเฮ็ดดีกว่าบ่มีงานเฮ็ดนะคะ 10 บาท 20 บาทก็เอานะคะ ไผสิว่าให้เฮาก็ซ่างนะพี่น้องนะ เฮาก็ 10 บาท 20 บาทค่ะพี่น้อง เอาเบิดหนูนี่ บ่เกี่ยงนะคะ บ่เกี่ยง บ่เกี่ยงเลยนะคะ ว่าสิเงินน้อยเงินหลายนะคะ ขยันเท่านั้นถึงจะอยู่ได้นะพี่น้องนะ รอแต่เงินผัวนะ ไม่ได้นะคะ เพราะว่าผัวโบก็ได้วิ่งงานอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง แล้วก็รับทำราวไฟ อันนี้ต่อเติมรถมันก็ใช้เวลานะคะ แล้วก็บางทีมันก็ยังไงล่ะ ค่าใช้จ่ายในบ้านมันค่อนข้างเยอะนะคะ อีกอย่างเราต้องเก็บเงินใช้หนี้แม่กับพ่อด้วยนะคะ มันเก็บเงินเดินเรื่องเจ้านำโชค 12 ล้อด้วยนะคะ มันใช้เงินค่อนข้างเยอะนะคะ ปีนี้ก็เลยต้องช่วยๆกันค่ะ อันไหนเราช่วยได้เราก็ช่วยนะคะ ไหนหาทำขายได้เราก็ขายนะคะ ก็มีบางคนเหมือนกับว่า เออ รวยแล้วทำไมต้องมาขายน้ำอะไรเงี้ย อ๋อ คุณรู้ไหมคะว่าเรามีหนี้เท่าไหร่เจ๊นะ <laughs> มีหนี้เยอะไหม ที่คุณเห็นเรามีรถมีบ้านก็ไม่มีหนี้ก็ไม่มีเป็นของตัวเองนะคะ ต้องมีหนี้นะคะ พี่น้องคะ ก็เป็นหนี้พอตัวนะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นหนี้เกินตัวนะคะ มีหนี้พอตัวก็คือเราสามารถจ่ายได้นะคะ ไม่ใช่ว่าเราหาได้ 10 บาท มีหนี้ 200 อย่างเงี้ยไม่ได้นะ เราต้องหาได้ 20 บาท เป็นหนี้ 5 บาทหรือ 10 บาทเงี้ย มันถึงจะอยู่ได้นะ ติดสติกเกอร์นะคะ มันกะสิบ่งามหรอก เดี๋ยวโบไปทำสติกเกอร์นะคะพี่น้อง ติดแก้วโบว่า โอ้ โบว่าบ่เฮ็ดหรอก <laughs> โบว่าบ่เฮ็ดดอก <laughs> โบถ้าเฮ็ดอันสติกเกอร์นะคะ สาวโบสายลุยนะคะ ใครอยากได้สติกเกอร์สาวโบสายลุยนะคะ ก็ให้ถึง 10,000 ซับสไครบ์ก่อนนะคะ โบถึงจะทำเนาะ แล้วใครโบให้ฟรีนะคะ แต่คุณต้องจ่ายค่าขนส่งเองนะคะ เดี๋ยวโบทำวันไหนเดี๋ยวโบแจ้งนะคะ ตอนนี้กำลังคุยกับทางร้านอยู่นะคะ เนื่องจากว่าเราก็อยากให้เฮ็ดให้พี่ๆ FC นะคะ ที่มันติดตามเฮามาโดนแล้วนะคะ ก็อยากแจกนะพี่น้อง แต่ว่าค่าขนส่งโบอาจสิบ่มีให้นะคะ พี่ๆ คนไหนอยากได้ก็สามารถจ่ายค่าขนส่งอีกนะคะ พี่น้องค่ะ มาแล้วค่ะ ลูกค้ามาแล้วนะคะ ข้างหน้านะคะ ลูกค้ามาแล้วพี่น้อง
โจโมให้ตัดสวรรค์
<laughs> ออกไป
ออกไป
อยู่ข้างนอกร้อนมากนะคะ โอ้ย คลิปนี้บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้อง มาเบิ่งหน้าสาวโบซื่อๆ นะคะ พี่น้องค่ะ แล้วก็มาฟังสาวโบจ่มนะคะ ก็ให้จ่มแน่ถั่วเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ได้จ่มนะคะ ขายของพร้อมนะคะ พี่น้องค่ะ คลิปนี้ค่ะนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องสาวโบสายลุยนะคะ เดี๋ยวสาวโบจะไปหาคลิปทำคลิปคอนเทนต์นะคะ น่าจะไม่มีคอนเทนต์หรอกมั้งโบว่านะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ส่วนคลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ บายพี่น้อง